นั้น ฉันรู้ตัวดีว่าเธอไม่มีใจ ต่อให้ทำดีสักแค่ไหน เธอคงไม่กลับมาหาฉัน เป็นได้เพียงแค่ควายตัวหนึ่ง ที่เธอไม่ต้องการ ฉันก็ควายควายควายตัวหนึ่ง ที่ถูกทิ้ง ไม่เห็นค่าอะไร ไม่มีความหมายแล้วเธอก็จับหนีไป เธอไม่สนใจ เธอไม่รักเรา เธอก็แค่มาทำดีแล้วก็หวังผล เธอก็แค่มาหลอกลวงกัน แค่นั้นก็พอ เอาเป็นว่าฉันโง่เป็นควายละกัน ฉันก็ควายควายควายตัวหนึ่ง ที่ถูกทิ้ง ไม่ต้องมาสมเพชฉันก็พอ เฮ้ย อย่ามาหู้ใส่นะ มันหู้